เสวนาจากท่านผู้รู้ ทั้งสามท่านเนี่ยโดยท่านรองกิติชัยจะจะเป็นตัวแทนพวกเรานะครับทำหน้าที่ในการถามในการอะไรต่างๆที่จะดำเนินการไป ทีนี้ในช่วงบ่าย นะครับหลังจากเบรกแล้วเราก็มาฟังกันถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายนะครับรับประทานอาหารร่วมกันทางอบจจากอาหาร เลี้ยงทีนี้ช่วงบ่ายเนี่ยเราจะมีการแบ่งกลุ่มย่อยเสวนาหรือทำเวิร์กช็อปนะครับ เรื่องสถานภาพของทรัพยากรสิ่งสิ่งแวดล้อมของกระบี่นะแล้วก็การใช้ประโยชน์การมีส่วนร่วมอะไรต่างๆเนี่ย พอเราปูเสร็จแล้วนะครับมาฟังการการการเสวนาแล้วเราจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นทีนี้ก็มาถึงตัวเรา การมีส่วนร่วมก็คือว่าเมื่อเราแบ่งกลุ่มแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านต้องการเนี่ย นะครับสิ่งที่ท่านคิดต้องการหลังจากได้ความรู้แล้วว่า เราจะทำอย่างไรกับกระบี่ของเรา นะไม่ว่าทางทะเลทางภูเขาบนบกในน้ำทั้งหมดที่วันนี้ปัญหามันเกิดอยู่กับเรานะฮะปะการังหลังจากสึนามิแล้วความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของของทะเลอันดามันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วบนพื้นบนบกเนี่ย ภูเขา แหล่งน้ำอะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราไปทำเวิร์กช็อปนะครับเสวนากันแบ่งกลุ่มกันตรงนี้อยากจะรบกวนท่านทั้งหลายเพราะเรามาจากหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าท้องถิ่นไม่ว่าชุมชนไม่ว่านักศึกษา นะครับเราได้ทางอบจกับทางมรามเนี่ยเราปรึกษากันแล้วก็เชิญท่านมาเป็นตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตเนี่ยท่านจะมาระดม พอตอนเราแบ่งกลุ่มจะได้แลกเปลี่ยน เรียนรู้กันว่าเราจะทำอย่างไรนะครับในการแบ่งกลุ่มเพราะงั้นต้องต้องขอความกรุณาท่านในช่วงบ่ายท่านอย่าเพิ่งกลับนะครับเรามาระดมความคิดตรงนี้เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขป้องกันโดยอบจกับมหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng นะครับครับก็ขอทำความเข้าใจท่านจากขณะนี้เวลา สิบนาฬิกา นะครับสี่สิบห้านาที เรามีเบรกนะฮะมีเบรก ทั้งด้านนอกด้านในนะครับกาแฟขนมสิบห้านาที ท่านที่ไม่เบรกก็ได้ไปยืนพูดคุยกันไปเลยครับ
ครับ ก็ต้องขอกราบเรียนท่าน รองศาสตราจารย์ดรทิพาพรพิมพิสุทธิ์นะครับท่านรองอธิการบดี มหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng นะครับรวมทั้งท่าน ดรกันทรี ท่าน ดรบวรและก็ ท่านผู้นำชุมชน หัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนผู้แทนองค์กรประชาชน ด้านสิ่งแวดล้อม ผู้แทนเครือข่าย น้องๆนักศึกษา ทุกท่านครับรวมทั้งผู้เข้าร่วม เสวนาสัมมนาในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับที่ได้ จัดให้มีวันนี้ขึ้นนะครับโดยการ ริเริ่มร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ที่ต้องขอขอบคุณเพราะว่าวิทยากรที่เดินทางมาร่วมในการบรรยายในวันนี้เนี่ย เป็นวิทยากรที่ทางทางดร.ทิพาพรเป็นผู้ เชิญมาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของ ภาระ ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็ทางมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นผู้ รับผิดชอบหมดเลยนะครับ ทางอบจกระบี่ของเราก็ ดูแลในเรื่องของผู้มาร่วมเรื่องของอาหารการกินเรื่องของสถานที่นะครับนี่ก็บอกให้ ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ทราบกันเป็นการเบื้องต้น ในตอนต้นนะครับเมื่อกี้ผอ.เฉลิมก็ได้ เรียนต่อทุกท่านแล้วว่า ถ้าท่านดูในกำหนดการเนี่ยนะครับกำหนดการที่ท่านเห็นเนี่ยท่านเห็นว่ามี กำหนดการจะมีสองหน้านะครับดูดีๆนะครับ บางท่านอาจจะเคยชินกับการดูกำหนดการหน้าเดียวด้านหลังก็มีนะครับกำหนดการ เพราะว่าเราเห็นเพียงแค่เที่ยงรับประทานอาหารกลางวันและทุกท่านคิดว่าจบแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านกันหมดนะครับด้านหลังมีอยู่อีกนะครับเป็นการสัมมนากลุ่มย่อยนะครับในภาคบ่าย ซึ่งผมก็คิดว่าเนื้อหาสาระจริงๆที่เป็นเป้าประสงค์ของวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่การสัมมนากลุ่มย่อยเนี่ยนะครับ ที่จะระดมความเห็นของทุกภาคส่วนของทุกท่านเนี่ยวันนี้นะครับเราเชิญนะครับเราเชิญมาทั้ง ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่นั่งอยู่แถวหน้าหลายๆท่านเนี่ยนะครับจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด จากหน่วยอุทยานนะครับอุทยานที่มีอยู่ในจังหวัดกระบี่อยู่ กี่หน่วยสามสี่หน่วยนะครับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพีพีอุทยานทานบกกรณีอุทยานเกาะลันตานะครับมีหลายอุทยานนะครับรวมทั้งป่าชายเลนนะครับ หน่วยป่าชายเลนรวมทั้ง หน่วยไหนอีกครับวันนั้นหลายหน่วยนะครับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ส่วนขององค์กรชุมชนก็มีเครือข่ายท่องเที่ยวชุมชน ชุมชนท่องเที่ยวท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยนะครับมีชมรมคนรักเลจากเกาะเกาะสีกอยาเนี่ยบางอาลีเนี่ยนะครับ ซึ่งก็มีสมาชิกเป็นเครือข่ายอยู่ใน ในเรื่องของการ ชมรมคนรักเลซึ่งมีภารกิจที่เขาทำอยู่ก็คือเฝ้าระวังการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งกลุ่ม ปากกาใสนะครับผู้ใหญ่ไพโรจน์นะครับก็มากันหลายคนนะครับวันนี้กลุ่ม ป่าชุมชนบ้านทุ่งสูงนะครับกำนันออสนะครับวันนี้ก็นำคณะมานะครับก็มีมีหลายองค์กรนะครับที่ผมอาจจะเอ่ยนามไม่ถึงทางคลองพลนะครับ กลุ่มคลองพล คน กลุ่มอะไรนะของคุณประภาสกายหง ผมจำชื่อไม่ได้เนี่ยที่ยกมือนะครับคน คลองพลเครือข่ายคนคลองพลนะครับอันนี้ก็จัดกิจกรรมอยู่เป็นประจำเหมือนกันในเรื่องของการโดยจะเน้นเรื่องเยาวชนในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับผมเองก็ไปร่วมกิจกรรมอยู่บ่อยๆนะครับเห็นว่าวันนี้เรามีความหลากหลายนะครับ ในส่วนของผู้ที่มาร่วมกิจกรรมและที่สำคัญก็คือมีน้องๆเยาวชนนะครับจากวิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึกนะครับแล้วก็โรงเรียน โรงเรียนอะไรนะเขาทอง เขาทองใช่ไหม นะครับซึ่งอยู่ในโซนการท่องเที่ยวนะครับครับก็ก็เป็นเป็นอันนี้คือคือคือหน่วยงานองค์กรต่างๆที่มาร่วมโดยทั้งองค์กรท้องถิ่นโทษทีท่านปลัดหมูนะครับเราไม่ได้เอ่ยถึงองค์กรปกครองท้องถิ่นซึ่งก็ถือเป็นเดี๋ยวนี้นะครับเป็นหน่วยงานสำคัญนะครับท่านรองนายกทุ่งไทรทองท่านพี่เขิมอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นหน่วยงานสำคัญองค์กรท้องถิ่นในการที่จะเป็นตัวจับเป็นตัวจิ๊กซอว์ในการที่เชื่อมนะครับเชื่อมโยงระหว่างหน่วยราชการกับองค์กรประชาชนกับพี่น้องประชาชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอบจกระบี่เองก็เป็นเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งเป็นเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในนะครับในการที่จะขับเคลื่อนตรงนี้นะครับซึ่งเวลาก็คงจะมีไม่มากผมก็อารัมภบทได้ก็คงจะไม่มากนะครับก็ ผมก็อยากจะบอกให้เห็นถึงภาพรวมนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจัดขึ้นมาในลักษณะนี้เนี่ย นะครับเพื่อวัตถุประสงค์ก็คือว่า ในวันที่เราประชุมวันแรกเนี่ยหลังจากผมได้รับโจทย์จากท่านอาจารย์ดรวิทิตภรเนี่ยนะครับก็เนื่องจากท่าน เมื่อสักประมาณเดือนที่แล้วนะครับท่านอาจารย์เสน่ห์จามริกเนี่ย นะครับท่านได้เดินทางมาที่จังหวัดกระบี่ เคยเคยได้ยินชื่ออาจารย์เสน่ห์จามริกนะครับ ใครเคยได้ยินบ้างครับยกมือครับ ใครเคยได้ยินช่วยยกมือหน่อยครับ อ่าก็หลายคนนะครับเยอะเหมือนกันนะครับท่านเป็น บุคลากรที่มีความสำคัญนะครับเป็นบุคคลที่เป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของชาติทีเดียวนะครับเป็นปราชญ์นะครับในหลายๆด้านนะครับเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้อาวุโส นะครับซึ่ง สมัย นั้นที่ผมศึกษาเราเรียนอยู่ก็มีอยู่สามท่านที่ผมจำได้ที่ที่เขาเรียกว่าราษฎรอาวุโส ก็มีท่านอาจารย์ คุณหมอประเวศวสี อาจารย์ระพีสาคริกนะครับแล้วก็อาจารย์เสน่ห์จามริกสามสามท่านเนี่ยนะครับที่ที่เคียงคู่กันมานะครับดำเนินงานในเรื่องของ ต่างๆนะครับให้แง่คิดแก่สังคมแก่ประเทศ